สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ และวันนี้ครับมาอยู่กับ Five Nights at Freddy's Secret of the Mimic ครับ แต่ว่าอยู่ใน Roblox แทนนะฮะ คือเรื่องนี้มันมีอยู่ว่าผมได้ไปเห็นคลิปของดอโก้ครับ เขาได้ทำการเล่นเกมนี้นี่แหละ และเขาก็ได้บอกว่าเกมนี้เนี่ย มันจะเป็นการจำลอง demo ที่เคยเปิดให้คนได้เล่นกันแล้ว ในงาน PAX และเป็นการจำลองที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงกับต้นฉบับ หรือว่าใน demo มากที่สุดแล้ว และตอนนี้มันก็เข้าใกล้ช่วงที่เราจะได้เล่น Secret of the Mimic จริง ๆ แล้ว ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ เรามาลองอุ่นเครื่องด้วยเวอร์ชัน Roblox กันหน่อยละกันเนาะเอาละครับไม่ต้องเสียเวลามากเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยไป Let's go ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description ละกันนะ ใครอยากจะลองเล่นนะครับ ก็สามารถเข้ามาเล่นได้เลยนะฮะ มาแล้วครับ มีการให้เราเลือกชะตากรรมด้วยนะฮะ ว่าเราจะไปในทิศทางไหน โดยจะมีเป็น the exploration ครับ หรือว่าการสำรวจเนาะกับฉากไล่ล่าครับ ซึ่งเออเหมือนกับว่าใน demo เนี่ย ก็จะมีอยู่ สอง อันให้เลือกเหมือนกันก็คือ ใครจะข้ามไปยังฉากวิ่งเลยก็ได้อะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปลุยที่ the exploration แล้วกันเนาะ ไปครับ ดูซิว่าจะยังไงนะฮะ FNAF Secret of the Mimic Remake โอ้โห เริ่มมาเรามาอยู่ที่ไหนวะเนี่ย น่าจะเป็น อุ้ยเอาโฮราโรเซตเฟรดดี้เฟรสแบร์ <laughs> อันนี้น่าจะไม่มีในเกมเต็มนะฮะ ดูเหมือนว่าเราจะอยู่ในโซนโรงงานแล้วนะครับ ตรงนี้มีไฟฉายให้เราหยิบ หยิบหน่อยละกัน โอเค กด F เพื่อเป็นไฟฉาย โอ้โห โอเคครับ โอ้ อันนี้มัน โอ้ เป็น เหมือนเป็นโถงเนาะ เออ เป็นโถงยาวๆนะฮะ โอเค อันนี้ต้องพูดไว้ก่อนนะครับว่า เออมันอาจจะไม่เหมือนกับเกมเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าดีแล้วนะครับ ให้คิดซะว่ามาลองสำรวจเกมเล่นๆแล้วกันเนาะ เออ นะครับ ประมาณนี้ โอ้ นี่คือเจ้าช้างนะครับ แล้วก็มีน้องหมาด้วย แต่น้องหมาตัวใหญ่แปลกๆ เอ้า นั่นมันกล่องแจ็คกี้นี่นะ เอ๊ะ ทำไมรีบจังเลยล่ะ Let's play ครับ มาเล่นกันเถอะ อันนี้กด E ได้ โอ้ โอเค อุ้ย เฮ้ยหวัดดีแจ็คกี้ โอเค ให้เราหยิบเหรอ อ่ะ หยิบก็ได้ครับ แล้วยังไงต่อ คือมันก็จะมายิ้มอย่างนี้เลย ไม่มีอะไรใช่ไหม คุณพี่ หวังว่าจะยังไม่วิ่งมาหาเรา มันล็อกซะด้วยสินะ อืม เดี๋ยวนะ เราต้อง อ๋อ นี่ไงตรงนี้ครับ เอามาเสียบเข้าไป จึ๊ก แล้วก็หมุน อ่า ยังไม่หายไปใช่ไหมแจ็คกี้สวัสดีครับ แล้วก็ย่อคลานมาเรียบร้อย ฮะ ไม่มีอะไรที่ยากเกินไปสำหรับเรา สินะ โอ้ตรงนั้นมืดแปลกๆ ห้อง manager ครับ อืม ด้านขวามือจะเป็นโรงงานใหญ่ๆเลยเนาะ โอ้โห โอเค เดี๋ยวผมว่าเราเข้าไปในห้องนี้ก็น่าจะได้เห็นเองนะฮะ อุ้ย สวัสดีครับ
Welcome, new user.
อ๋อ ไอ้เจ้านั่นนี่
I have to send these to the mail room.
เออ ต้องส่งนี้ไปที่ mailroom ไอ้นี่มันเป็นเอ่อ security bot นะครับ ในตัวอย่างเนาะ ตอนแรกมานั่งตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
I am required to deliver mail to the right person.
โอเค ดูเหมือนว่าจะมีทางชี้ให้ไปที่ตรงนั้นนะครับ ทำไมเหรอ ทำไมเรา โอ้ นี่ไง เหมือนจะ เป็น
Mail call, incoming mail.
generator นะฮะ อ่ะจึ๊บ เรียบร้อย อุ้ย เฮ้ย ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ เหมือนมีคนมา สวัสดีครับ สวัสดีฮะ เฮ้ย เอ้า
Time to play!
ได้เวลาเล่นกัน แล้ว
Welcome, new user.
โอ้ เอ้า
Lights out.
What the hell เอ้า โอเค ต้องลงมาทางนี้สินะ
No fair!
โอ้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 เอาเรียบร้อย ดูเหมือนว่าเราจะตกมาจากที่สูงแล้วก็สลบไปนะครับ หรือว่านี่คือฉากสำรวจคือมีเท่านี้เลย นั่นไงว่าแล้วเชียวครับ เข้าสู่ฉาก chase scene ฉากวิ่ง โอ้อุ๊ยอุ๊ยเอ้า โอ้ไม่นะ ไอ้เจ้านี่ก็กระเด็นมาถึงนี่เลยครับ ให้ตายเถอะ โอเค แล้วแจ็คกี้จะตามมาไหมเนี่ย ผมว่าน่าจะตามมาแน่เลยว่ะ อุ๊ย อุ้ย อะไร โอ้โหยแจ็คกี้มาแล้วจ้า ฮึบ ดันตะแกรงนี้ไป ดันตะแกรงอีกหนึ่ง โอ้ เจ้าหนู คุ้นคุ้น เหมือนในตัวอย่างเลยนี่ โอ้โห ใช่เลยมันคือโซนท่อนะครับ เหมือนในตัวอย่างเป๊ะ ไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นหรอก แต่ว่าก็มีความคลับคล้ายคลับคลา โอเค แล้วก็ดึงคันโยกนะจ๊ะ อุ๊ยอุ๊ยเฮ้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 ย อยู่ด้านบน ไอ้ยา เปิดแล้ว เปิดแล้ว มันมาไหมเนี่ย ไม่น่ามาหรอก เฮ้อ อ๋อ แล้วเราก็จะขึ้นลิฟต์ตรงนี้นะครับ กดปุ่ม อือหือ ไปแล้ว โอเค ขึ้นไปข้างบนกดชิปเพื่อวิ่ง ทำไมถึงบอกเราตอนนี้นะ แปลกๆ โอ้ยโอ้โอโอ้โอ ว้ายใกล้ไปเป้าเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใกล้ไปพี่ชาย อย่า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 เพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะ โอ้สวัสดีครับ อันนี้วิ่งเร็วได้เท่านี้เหรอเนี่ย โอ้ยจะตกจะตกโอ้ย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  โอ้ วายโอ้ยมันยังรอดมันยังรอดเดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีครับ โอ้โอ้ยมือมือมือ มือ ว้า อุ้ยมันเข้ามา เร็ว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 วิ่ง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  โอ้ผมไม่รอดแน่เลยว่ะ เอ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 มันตันมันตันเรียบร้อย ผมเห็นกันโยกอยู่ด้านหลังเมื่อกี้ โอ้ <laughs> เอ้ย มันแกล้งกันนี่หว่า เอาใหม่เอาใหม่ครับคุณผู้ชมฮะ อือหือ แล้วเริ่มตรงนี้เลยเหรอ เออคือฉากเนี้ยคุณผู้ชมฮะ คือแบบ มันคือฉากเดียวกันกับงาน แพ็กซ์ เลยครับเดี๋ยวผมจะลองโชว์รูปให้ทุกคนได้ดูแล้วกันคือเรียกได้ว่าเขาทำฉากให้เหมือนกับในเกมอ่ะเออแล้วมันมันเป๊ะมากๆพอได้เห็นภาพจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าเออเขาเก็บงานได้ดีจริงๆเลยนะครับแม้ว่าจะเป็นงานอีเวนต์ก็ตามอะไรอย่างเงี้ย และฉากนี้ก็เหมือนในตัวอย่างเนาะ ที่ Mimic จะโผล่มาจากด้านบนตรงนั้นนะครับนั่นไง สวัสดีครับ ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า เร็ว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 กว่านี้ นี่วิ่งแล้วใช่ไหม ไปครับไปครับไปครับ ไปแล้วครับอุ้ยอุ้ยสั่นแล้วสั่นแล้ว โอเค รอดอยู่รอดอยู่ เฮ้ยรอบนี้แบบว่าเราอยู่ไกลมันมาก วิ่ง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  เปิดซ้ายเปิดขวาทางนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ย มือมันมาแล้วน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทางไหนทางนี้ทางนี้ โอเค รอดจ้ารอดจ้าวิ่งแล้ว อุ้ยโอ้โห What the hell is that เอ๊ะ เฮ้ยมันบอกว่าทางไหนเนี่ย เฮ้ยมีซันด้วยเหรอ What โอเค ยังไงวะเนี่ยอ๋อนี่ไง เราต้องดันเหรอ มันบอกว่าชี้มาทางนี้นะครับ แต่ผมต้องทำไงวะ มันชี้มาตรงนี้อ๋อนี่ไง ดึงครับ เออเร็ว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 มันมาแล้ว โอ้โหอย่างน่ากลัวเลยเว้ย โอเคไปไปไป เฮ้ย โอ้ ใช้ได้นะว้าย อุ๊ย เอโอ ทำไมได้ยินเสียง music box ของ puppet ฮะ ว้าย โอ้ย มันมาแล้ว อืม แล้วก็จบตรงนี้ครับ โอเค และนี่แหละครับก็คือ Five Nights at Freddy's Secret of the Mimic Remake ในเวอร์ชันของ Roblox ครับ เรียกได้ว่าอ้างอิงมาจากตัวเกม demo ในงาน PAX เนี่ย ได้แทบจะเรียกได้ว่าแทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้ ก็คือถ้าเราไปเล่น demo ตอนนั้นอ่ะ ก็คือเหมือนกับแบบนี้เลย ถ้าหากคุณผู้ชมคนไหนจะลองเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกัน ถือว่าเป็นการอุ่นเครื่องก่อนที่จะไปลุยกับเกมจริงในวันเสาร์เนาะ แต่ว่าก่อนที่จะถึงวันเสาร์ครับ เดี๋ยวผมจะมีคลิปอีกคลิปหนึ่งที่เป็นการเล่าเรื่องราวทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นโปสเตอร์นะครับ demo หรือว่าข้อมูลต่างๆที่มีการปล่อยออกมาของเกมนี้ เอาแบบสรุปรวบยอดเตรียมความพร้อมก่อนที่จะไปลุยกับเกมจริงกันนะครับ ไม่นานเกินรออย่างแน่นอน แต่ว่าจนกว่าจะถึงวันนั้นครับ เอาไว้เราเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับผม